อ็มบัปเป้ย้ำต้องการแชมป์ลาลีกามากกว่าดาวซัลโว โดยข่าวนี้ครับคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับซึ่งทำแฮตทริกครั้งแรกในฐานะนักเตะของเรอัลมาดริดในเกมบุกไปชนะเรอัลบายาโดลิด3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยืนยันว่าตนเนี่ยต้องการคว้าแชมป์ลาลีการ่วมกับทัพลอสบลังโกสมากกว่ารางวัลดาวซัลโวลีกเมืองกระทิง จากการเปิดเผยกับเรอัลมาดริดทีวี ผมพอใจกับการทำแฮตทริก แต่ผมพอใจกับชัยชนะมากกว่า กองหน้าวัย 25 ปีกล่าว การคว้าชัยในวันนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมาก หลังจากผลงานของแอตเลติโกมีความกดดันมากขึ้น เอ็มบัปเป้ทำไปแล้ว 15 ประตูบนเวทีลาลีกาตามหลังโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้เพียงลูกเดียว และกองหน้าชาวฝรั่งเศสทำร่วมกัน 22 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการและทำได้ 8 ประตูตลอด 5 เกมหลังสุดครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมอย่างวินิซิอุส จูเนียร์และโรดริโก โกเอสต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาต้องการทำให้เอ็มบัปเป้จบฤดูกาลในฐานะดาวซัลโวของลาลีกา วินิซิอุสกล่าวไว้ว่า โรดริโกและผมจะทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้เพื่อให้เอ็มบัปเป้เป็นคนทำประตูสูงสุดในทุกรายการ เพราะนั่นคือเหตุผลที่เขามาที่นี่ เอ็มบัปเป้ตอบหลังการทำแฮตทริกแรกว่า ยอดเยี่ยมเลย แต่ผมก็ต้องบอกด้วยว่าผมต้องช่วยพวกเขาด้วย เราทุกคนต่างต้องการให้ทีมชนะ ถ้าผมเป็นคนทำประตูสูงสุดก็เยี่ยมเลย ผมทำได้หลายครั้งในอาชีพค้าแข้งของผม แต่การคว้าแชมป์ลีกคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผม ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามา ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างบอลเดี่ยวครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีครับ แถมยังมีทัศนะฟุตบอลอื่นๆอีกมากมาย ตามมาได้ครับ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ